วันนี้ได้เอาต้นกุหลาบที่เขาทิ้งขว้างแล้วเอามาให้ได้ชมกันนะคะ เราก็เอามาบูรณะใหม่ใส่ปุ๋ยเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้ พอเขาออกดอกมาแค่นั้นน่ะ เพื่อนๆเอ้ยเห็นแล้วตกใจเลยค่ะ สีนะแบบสีเหลืองอมชมพูค่ะ สวยมากยิ่งบานยิ่งสวยนะ เราก็ไป search หาทางอินเทอร์เน็ตดูอินเทอร์เน็ตบอกว่าเป็นชื่อว่า ปาร์ตี้ไทม์นะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่สวยแล้วก็เช้าเช้ามานะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของเขา แล้วก็ยังมีดอกตูมๆเพิ่มให้อีกสองดอกแล้วสามดอกนะคะ ถึงใบจะไม่สวยแต่ดอกสวยมากๆค่ะ กุหลาบสีชมพูและสีเหลืองเนี่ยก็สื่อถึงความร่าเริงแจ่มใสสดชื่นค่ะ เราก็เอาความสวยงามของกุหลาบพันธุ์ปาร์ตี้ไทม์มาให้ได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ